วิสาขาปั้นยิ้มรับไหว้ขอบคุณที่มาเยี่ยมน้องนกนะหลานเวทรีบแต่งรีบมีหลานมาให้แม่เราเขาได้ชื่นใจเร็วๆนะได้ยินวิสาขาเน้นอย่างนั้นวงเวทก็หน้านิ่งทันทีคุณแม่คะ นกขอคุยกับพี่เวทสักประเดี๋ยวได้ไหมวิสาขาพอยักหน้าเดินสวนวงเวทออกไปจากห้องไปแบบไม่พูดอะไรเลยวงเวทลอบมองตามพอประตูห้องปิดอยู่กันสองคนวงเวททักเหมือนชนกทันทีไงดูมึนๆไปนะเรา โอครือเปล่าทันใดเหมือนชนกเอามืออุดปากแล้วน้ำตาไหลวงเวทอึ้งไปเอ้ยนกพี่พูดไรผิดหรือเปล่านี่อาการฮอร์โมนตกหลังคลอดเหรอบรรยากาศหน้าห้องเนิร์สเซอรี่เด็กอ่อน เห็นสามีภรรยาคู่หนึ่งช่วยกันถือกระเช้าคาร์ซีทลูกเตรียมออกจากโรงพยาบาลทั้งคู่พูดคุยกับลูกในกระเช้าดูตื่นเต้นมีความสุขลัคนัยเอาแต่มองสองสามีภรรยาแล้วหันมามองนนทพัฒน์ผ่านกระจก ที่อยู่บนเตียงในห้องเนิร์สเซอรี่ขอนะคุยด้วยสักประเดี๋ยวได้ไหมสีหน้าลำบากใจของลัคนัยเห็นทวัฒมาดักรอผ่านเวลาหน้าห้องเนิร์สเซอรี่ทวัฒและลัคนัยคุยกันนะยอมรับว่าผิดหวังแต่นะยังไม่สิ้นหวังนะ ลัคนัยสบตาทวัฒน์ในเองก็เคยเป็นเด็กขาดแม่มาก่อนน่าจะรู้ดีว่ามันเป็นยังไงจะยอมให้ตานนท์ต้องเจอชะตากรรมแบบเดียวกันจริงๆเหรอไม่มีพ่อคนไหนอยากให้ลูกขาดแม่หรอกครับ แต่ความรู้สึกขาดแม่มันเทียบไม่ได้เลยกับความรู้สึกที่คิดว่าแม่ไม่ต้องการทวัฒนิ่งไปเมื่อได้รับรู้ปมในใจลัคนัยผมอยู่กับความรู้สึกนั้นมาเกือบทั้งชีวิตดังนั้นผมจะไม่ยอมให้ลูกต้องเจอแบบเดียวกัน ถ้าแม่ไม่ต้องการเขาก็ให้เขารับความรักจากผมคนเดียวก็พอนี่นายคิดว่ายายนกเป็นแม่แบบนั้นจริงๆเหรอคุณน้าก็เห็นนี่ครับว่าตั้งแต่ตานนเกิดมาคุณนกแทบจะไม่แตะตัวลูกเลยทวัฒมองลักนัยด้วยแววตาผิดหวัง ทวัฒตัดพ้อนะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผู้ชายที่เคยรักและเข้าใจยายนกมากกว่าใครจะถอดใจง่ายดายขนาดนี้ทวัฒบอกอย่างตัดพ้อตัดรับลัคนัยสีหน้าคิดหนักนะอยากให้นายคิดทบทวนดูอีกทีเรื่องอย่าถือว่านาขอ ห้องพักโรงพยาบาลเหมือนชนกน้ำตาคลอเพราะอะไรมันถึงลงเอยแบบนี้ล่ะนกก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้นกจะไม่มีเด็กคนนี้เด็ดขาดสีหน้าอึ้งของลัคนัยเพิ่งเข้ามาในห้องทันได้ยินพอดี เหมือนชนกปล่อยโฮอย่างอัดอั้นจนวงเวทต้องเข้าไปกอดปลอบเหมือนชนกเหมือนชนกร้องไห้นกเจ็บปวดเหลือเกินค่ะพี่เวทนกไม่น่าให้เขาเกิดมาเลยการคลอดเขาออกมาคือความทุกข์ที่สุดแล้วในชีวิตนก เหมือนชนกร้องไห้ไม่หยุดลัคนัยไม่อาจทนฟังต่อไปได้ออกจากห้องไปทันทีเพราะนับตั้งแต่นาทีที่เขาลืมตาความเป็นแม่เป็นลูกของเรามันสิ้นสุดลงตอนนั้นวงเวทกอดปลอบเหมือนชนก เหมือนชนกยังคงพรั่งพรูความในใจออกมาไม่ใช่ว่านกไม่อยากกอดไม่อยากอุ้มตานนนะคะแต่กลัวเหลือเกินว่าถ้าได้ทำแล้ววันข้างหน้าไม่มีเขานกจะอยู่ยังไงอย่าเพิ่งคิดแบบนั้นสินกไม่คิดไม่ได้ ยังไงมันก็เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วค่ะพี่เวทเหมือนชนกปล่อยโฮวงเวทได้แต่กอดปลอบไม่รู้จะเสนอทางแก้ใดๆให้จริงๆลัคนัยจ้ำไปตามทางเดินอย่างเจ็บปวดคล้ายหนีคำพูดเหมือนชนกการคลอดเขาออกมา คือความทุกข์ที่สุดในชีวิตนกซึ่งก้องในหัวเช้าวันใหม่ห้องพักในโรงพยาบาล D81 ในพาตานนท์ไปแล้วทวัฒน์และวิสาขาที่มารับเหมือนชนกออกจากโรงพยาบาลงวยงงกับสิ่งที่เหมือนชนกบอกอย่างมาก เหมือนชนกอยู่ในชุดไปรเวทที่เตรียมออกจากโรงพยาบาลเป็นไปได้ยังไงทำไมไหนต้องทำขนาดนี้ทวัฒน์ทวงถามลูกไม่เข้าใจอย่างมากเช้าวันเดียวกันก่อนหน้านี้ห้องพักโรงพยาบาลผมพาตานนท์มาลา เอาเป็นว่าฉันรับรู้ก็แล้วกันถ้าจะไปก็รีบรีบไปซะ ก่อนที่พ่อกับแม่จะมาเหมือนชนกพูดทั้งที่หันหลังให้ลัคนัยหันหน้าไปทางหน้าต่างเห็นลัคนัยอุ้มลูกห่างออกไปทางด้านหลังร่างที่อยู่ด้านหลังนิ่งเงียบไปก่อนบอกถ้าจะเอาอย่างนั้นก็แล้วแต่คุณ ในห้องเงียบอย่างน่าอึดอัดก่อนที่เสียงของลัคนัยจะถามขึ้นอีกครั้งเสียงเจือด้วยความเศร้าที่เก็บไม่มิดคุณอยากจะเสียงลัคนัยแทบขาดหายลานนท์เขาไหมเสียงลัคนัยเครือเป็นครั้งสุดท้าย เหมือนชนกอั้นความรู้สึกเอาไว้ไม่ให้สั่นไม่ให้แสดงออกในที่สุดเมื่อไม่เห็นอีกฝ่ายตอบสนองลัคนัยทำท่าจะพูดแต่ก็หยุดไว้เพียงแค่นั้นขอบคุณที่ทำตามสัญญายกลูกให้ผมพูดจบ ลัคนัยก็พาลูกออกจากห้องไปทันทีมือของเหมือนชนกที่กำเอาไว้แน่นเสียงปิดประตูห้องเบาๆใบหน้าเหมือนชนกสะอื้นให้อย่างร้าวรานที่สุดทุกทรมานอย่างสุดแสนห้องรับแขกบ้านทวัฒวิสาขา นั่งคุยกับเหมือนชนกอย่างเปิดอกทวัชใจเย็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงไม่บอกพวกเราตั้งแต่แรกทั้งเรื่องหย่าทั้งให้นายเอาลูกไปเลี้ยงเองคนเดียวพวกลูกตัดสินใจกันง่ายๆแบบนี้ได้ยังไงแต่มันก็ยังดีกว่า อยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขไม่ใช่เหรอคะทวัชกับวิสาขาชะงักพ่อกับแม่เคยพูดนี่คะว่าคนไม่รักกันอยู่ด้วยกันก็เหมือนกับตกนรกทวัชวิสาขาอึ้งไม่นึกว่าเหมือนชนกจะมาย้อนรอยและตอกกลับพวกตัวเองยายนก นกพูดผิดตรงไหน แม่เองยังเคยบอกนกว่าเรื่องหย่ามันเป็นเรื่องธรรมดาสมัยนี้ใครๆเขาก็หย่าแล้วที่นกทำมันจะแปลกตรงไหนทวัชราวรานความผิดพลาดของพ่อกับแม่มันควรเป็นบทเรียนให้ลูกไม่ใช่ข้ออ้างให้ลูกมาเดินตามเรา พ่อกับแม่ที่เราสองคนหย่ากันเพราะว่าเราหมดรักกันแล้วแต่ลูกกับนายนะมันไม่ใช่พ่อกับแม่หมดรักกันแต่นกกับนายเราอาจจะไม่เคยรักกันเลยด้วยซ้ำไม่จริง นายเขารักลูกเราสองคนแน่ใจไม่งั้นก็ไม่มีทางให้นายแต่งงานกับลูกไม่ไว้ใจให้ดูแลลูกหรอกทำไมเราถึงปล่อยคนที่รักเราขนาดนั้นไปฮะใหญ่นกเขาอาจจะเคยรักนกค่ะแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ถ้าใช่เขาคงไม่ถอดใจไปแบบนี้หรอกจริงไหมคะนกไม่สามารถทำให้อะไรที่หมดไปแล้วกลับคืนมาได้ดังนั้นช่วยเคารพการตัดสินใจของนกด้วยนะคะเหมือนชนกบอกอย่างแน่วแน่ทั้งที่ดวงตาเศร้าเต็มที่ทวัชและวิสาขาพูดอะไรไม่ออก อีกมุมบ้านทวัชแขบอกตามตรงนะคะว่าแขไม่เชื่อว่าสองคนนั้นไม่ได้รักกันแล้วไม่มีใครเชื่อทั้งนั้นยกเว้นเจ้าตัวเขาทวัชมองพิมลแขถามขึ้นคุณคิดเหมือนผมใช่ไหมว่าจริงๆแล้วนกไม่ได้ต้องการจะเสียในกับลูกไปพี่มันขบยักหน้าค่ะแต่แขกก็คิดว่าตัวเองพอเข้าใจคุณนกเหมือนกันการปฏิเสธมันคือกลไกป้องกันตัวเองอย่างหนึ่งเมื่อไม่มั่นใจว่าจะได้สิ่งที่ต้องการ สู้บอกว่าไม่ต้องการไปเลยดีกว่าทวัชถอนใจเพราะรู้ดีถึงความดื้ออัตราแรงของเหมือนชนกเธอคงคิดว่าเลือกทางนี้จะเจ็บปวดน้อยที่สุดแต่คงลืมคิดไปว่ามันคือการตัดทางทั้งของตัวเองและคนที่เธอรัก สุดท้ายทางนี้แหละค่ะที่เจ็บปวดที่สุดบ้านลัคนัยห้องเด็กมือของลัคนัยวางกรอบรูปบนชั้นมีทั้งภาพถ่ายแรกเกิดซึ่งมีข้อมูลของลูกและรอยปั๊มฝ่าเท้าไปจนถึงภาพถ่ายของเขากับลูกชายห้องนอน ลัคนัยวางกรอบรูปสุดท้ายที่ข้างเตียงด้วยสีหน้าหม่นหมองยังไม่เห็นว่าเป็นภาพอะไรห้องเด็กลัคนัยได้ยินเสียงลูกร้องไห้ก็รีบตรงไปที่เปลทันทีที่เห็นหน้าลูกชายสีหน้าหม่นหมองของลัคนัย ก็แลดูมีชีวิตชีวาขึ้นลัคนัยอุ้มลูกขึ้นมาโอบปลอบห้องอาหารลัคนัยเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกเปลี่ยนไปก็พูดคุยกับลูกเจ้ยแจ้วลัคนัยมือถือขวดนมตักนมผงชงนมให้ลูกดูทุลักทุเลลัคนัยเขย่าขวดนมไป ระเบียงสระว่ายน้ำลัคนัยอุ้มลูกป้อนนมตัวก็เดินโยกโอลูกไปด้วยวันใหม่เรือนเล็กแผ่นซีดีเพลงคลาสสิกสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ถูกเก็บลงกล่องคนเก็บคือไพพันธ์เห็นว่าด้านหลังนั้นแอป แอ้เองก็เข็นกระเป๋าเสื้อผ้าเหมือนชนกออกจากเรือนเล็กไพพันธ์เก็บของจนมาถึงภาพพัฒนาการตั้งครรภ์ของเหมือนชนกกับลัคนัยที่วางโชว์อยู่ไพพันธ์หยิบมันขึ้นมาดูทำใจหย่อนลงกล่องไม่ลงจริงๆ อย่าลืมเป็นกำลังใจและกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่อง M Channel ด้วยนะคะ